สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับช่องตุ๊กจ้ามาแล้วนะจ๊ะ วันนี้ตุ๊กจ้ามาแล้วนะจ๊ะ จะมาแต่งหน้าด้วย ลิปสติกแท่งเดียวนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า ว่าจะสวยไหมเนาะ เราอย่างแรกนะจ๊ะ เราก็จะมาลงครีมบำรุงกันก่อน อ๋อ ขออนุญาตใช้ครีมบำรุงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ครีมบำรุงนี่มันจะ ลงแป้งไม่ได้อะทุกคน มันแป้งมันจะไม่ติดนะเนาะ นี่จ้า ลงครีมบำรุงเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน เราก็จะมาลงแป้ง เราก็จะลงบล็อกตาเลยเนาะ ว่าเรา ทำคลิปนี้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ ลิปสติกแท่งเดียวเนาะ ว่าจะแต่งสวยไหมเนาะทุกคน เนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็มาเริ่มกันเลย แล้วเราก็เกลี่ยเนาะ นี่เป็นไงบ้าง ลงข้างเดียวกันก่อนเนาะทุกคน ลุคนี้สามารถแต่งในชีวิตประจำวันได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันเป็นลุคของ มันลุคมันสวยอะเนาะ มันเป็นลุคสีส้มๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ตุ๊กตามาแล้วด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ นี่เนาะ แล้วเราก็จะมาลงแก้มเลย นี่เนาะ แล้วเราก็ลงแก้มแล้ว มันจะแดงๆเนาะ คน ขออนุญาตลงไอ้ นี้ได้ไหมจ๊ะ เนี่ยมันจะเป็น ไอ้ที่เขาใส่ที่กับตาแล้วมันเหมือนเป็นกากเพชรน่ะ ที่ใส่แล้วมันจะแบบตามันจะวาวาววิงวิงอะเนาะ ขอใส่เนาะทุกคน แล้วแก้มแหละ จะได้ดูสวยงาม นี่เนาะทุกคน เห็นไหม เห็นไหมจ้าทุกคนจ๋า เราก็จะเอาลิปทาเลยเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่นานเนาะ นี่จ้ะ ลุคนี้สามารถแต่งในชีวิตประจำวันได้เนาะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันเป็นลุคที่สวยเนาะทราบมาแล้วว่ามันสวยเนาะ เราก็จะมาปัดแป้งเพิ่มเนาะให้หน้าแบบ ฉ่ำๆปุ๊บไม่โป๊ะเนาะ นี่เนาะ เราก็จะมาปัด แป้ง ให้ หน้าเราติดทนติดนานเนาะ นี่เนาะ นี่เป็นไงบ้าง นี่จะบอกว่าลิปแท่งเดียวก็แต่งหน้าได้นะ มันเป็นลิป ที่เกลี่ยง่ายมากทุกคน แบบว่าทาตรงตาก็เกลี่ยง่าย ทาแก้มก็เกลี่ยง่าย และ มันแบบว่า มันซึมเข้าเร็วนะ แต่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะนะ มันใช้ดี ใช้ดีมาก แต่ไม่บอกนะว่าเป็นลิปของอะไร นี่เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ตุ๊กจ้ามาแล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ตุ๊กจ้ามาแล้วด้วยนะ ขอบคุณค่ะ